เนี่ยดูดิ ไม่เก๊หรอกอาจจะเป็นยุคหลังสันนิษฐานนะ ดูดิธรรมชาติโคตรดีเลยดูไข่ขึ้นดิ โอ้โหแบบ ดูองค์นี้หน่อย ผมก็เลยเอามาไง สายอนุรักษ์เล่นนะสายอนุรักษ์ไม่ได้ตีเกนะ เขาตียุคหลังหรือว่าตีทันถ้าองค์ไหนเก่าๆแบบ คล้ำๆเลยเขาตีทันเลยนะ เพราะเขาไม่ได้สร้างสองรุ่น รุ่นสองรุ่นหรอก สายเซียนเขายังแบบ วัดขวางนี่เขาก็ไม่ยอมรับเห็นไหม ที่สมเด็จไปฝังกุไว้ ที่ต่างๆไอ้ที่หลวงพ่อเงินไปทำฝังกุไว้ เขาก็ไม่ยอมรับนะแต่พื้นที่นี้เขาเล่นกันนะเพราะพื้นที่เขารู้อยู่แล้ว เซียนเขาแบบกำจัดไง ให้เหลือพันน้อยๆเขาจะได้ขายแพงๆเนี่ย ไม่เล่นนะเซียนไม่เล่นนะ พื้นที่เล่นนะ เนี่ย สายอนุรักษ์เขาเล่นนะของผมนี่มีแต่สายอนุรักษ์นั่นแหละเนี่ยอย่างพระแบบพศลึกๆเนี่ยเขาก็จะเล่นเฉพาะ ขี้ตาใช่ไหม5ชาย3ชายอะไรเงี้ย แล้วก็นิยม AB แค่นั้นแพงๆไปเลยเป็นพันเลยเป็นแสนไปเลย นอกนั้น ไม่เล่นคือเขาจะขายแพงๆเหมือนสมเด็จโตอะ ลงกุต่างๆ เขามีเขียนใน บันทึก อะไรตามตำราเขาก็ไม่เล่น คือเขาทำให้เหลือน้อยเขาไว้เล่นเฉพาะ10พิมพ์4พิมพ์ เห็นไหม เขาก็ขายแพงๆนอกนั้นเขาก็ตัดเก๊หมด แล้วแต่ความเชื่อเราก็ เอาไว้ดูเนื้อได้ก็ดูเนื้อดิ นะดูเนื้อดูเนื้อปึ๊บ โอ้โห คนเก่าก็ใช้นะเนี่ยดูดิ เรียบแต้เลยเห็นไหม มีเม็ดธรรมชาติ เอาองค์นี้ที่แบบพื้นที่เขายอมรับเริ่มยอมรับกันแล้ว แต่เล่นยังไม่แพงหลักพันต้นๆดูเปรียบเทียบ อันนี้ซีดกว่าด้วย ฮะ ซีดกว่า คือวรรณะการผสมเนี่ย ไม่ตายตัวไงแล้วแต่ ออกเหลืออมเขียวแต่ออกซีดกว่า อันนี้ออก ส้มส้มกว่า นะดูดิ นะ คือเก็บไปดูตัวอย่างเก็บไปดูเป็นทำวิจัยได้ เราก็อย่าไป